สวัสดีครับ มาเลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบทุกซอกทุกมุมเลย กับอัปเดตใหญ่เวอร์ชัน5.2.0 ของ eFootball MT ว่ามีอะไรใหม่ๆ บ้าง เอาละครับ หลักๆที่จะคุยกันวันนี้ก็มีเรื่องแคมเปญใหม่ๆ ของเดือนธันวาคมนี้เลย แล้วก็มีการฉลองครบรอบ 30 ปีของเกมด้วยนะครับ เรื่องใหญ่เลยคือการปรับสมดุลเกมเพลย์ในสนาม มีเครื่องมือใหม่ๆ เข้ามาช่วยให้เราเล่นได้ฉลาดขึ้น และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลย คือการปรับปรุงเรื่องการเชื่อมต่อออนไลน์ครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลย แคมเปญของเดือนธันวาคมนี้บอกเลยว่าอัดแน่นไปด้วยอีเวนต์จริง ๆ ดูจากไทม์ไลน์นี้ก็จะเห็นภาพรวมชัดขึ้นเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาคม มีอีเวนต์ใหม่เข้ามา พอถึงวันที่ 11 ก็มีแคมเปญ Africa Cup of Nations ต่อด้วยวันที่ 18 ที่เป็นช่วงเทศกาลพอดี ก็จะมีแคมเปญกับ Tour Rally เข้ามาอีก คือมีอะไรให้เล่นกันยาวๆ ตลอดทั้งเดือนเลยครับ อันนี้มาพร้อมกับการแข่ง FIFAe Finals เลยนะครับ ก็คือจะมีแคมเปญ Hub ขึ้นมาใหม่เลย ให้เราเอาแต้มจากการเล่นไปแลกของรางวัลได้ อย่างเช่น ผู้จัดการทีมกาตุโซ แต่ที่พีคกว่านั้นคือ list นักเตะพิเศษ 2 แบบใหม่ แบบแรกเนี่ย ใช้ได้ครั้งเดียวแต่การันตีได้นักเตะ Show Time ไปเลย ส่วนอีกแบบก็คือมีให้สุ่มฟรีทุกวัน โอ้โห แจ่มเลย ยังไม่หมดแค่นั้นครับ ยังมีผู้จัดการทีมคนใหม่อย่าง Ronald Koeman มาพร้อมกับ 2 ตำนานอย่างเดวิดแบ็คแฮมและแยนโคเลอร์ ที่น่าสนใจคือทั้ง 3 คนนี้ถูกออกแบบมาเพื่อสไตล์การเล่นแบบ link up เลยนะ คือเน้นการต่อบอลทำชิ่งสวยๆ เพื่อเจาะแนวรับ ใครสายนี้ต้องจัดแล้วนะครับ มาดูอีเวนต์ใหม่กันบ้างครับ Challenge ทีมชุดแข่ง ที่จะเริ่มวันที่ 4 ธันวาคม กติกานี้บอกเลยว่าท้าทายสุดๆ คือพอเราชนะแมตช์หนึ่งปุ๊บ นักเตะทั้งทีมที่ใช้ในแมตช์นั้นจะถูกล็อก ใช้ซ้ำไม่ได้แล้ว ต้องจัดทีมใหม่ เพื่อเล่นแมตช์ต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจบอีเวนต์ โอ้โห วัดกึ่นกันเลยทีเดียวครับงานนี้ แล้วก็มีข่าวดีสำหรับแฟนบอลแอฟริกาครับ เกมได้จับมือเป็นพาร์ทเนอร์กับ Africa Cup of Nations แล้วนะ ก็เลยจะมีอีเวนต์ทัวร์นาเมนต์ 24 ชาติให้เล่นกัน รางวัลใหญ่ก็คือตำนานอย่าง El-Hadji Diouf แล้วก็ยังมีลิสต์นักเตะพิเศษที่มีพวก Show Time ถึง 6 คนเลยนะ อย่าง Brahim Díaz หรือโอมามามุช แถมยังมีlogin bonus ให้ไปสุ่มฟรีอีก 2 ครั้งด้วย จัดเต็มจริง ๆ เอาละครับ พักจากเรื่องอีเวนต์มาดูอีกเรื่องใหญ่กันบ้าง นั่นก็คือการฉลองครบรอบ 30 ปีของเกมนี้นั่นเองครับ ในโอกาสครบรอบ 30 ปีนี้เนี่ยก็จะมีของพิเศษมาเพียบเลยครับ อย่างแรกเลยคือการ์ดซีรีส์ใหม่สำหรับนักเตะตำนานโดยเฉพาะ แล้วก็จะมีลิสต์นักเตะพิเศษจากลีกบราซิลตามมาเร็วๆนี้ อีเวนต์ลิงก์สมบัติก็จะกลับมาอีกครั้งในเดือนมกราคม แต่ที่เจ๋งสุดๆเลยคือแคมเปญ Connect ที่เราจะได้โหวตกันผ่าน Instagram เพื่อตัดสินว่าธีมสัญญาเลือกนักเตะในอนาคตจะเป็นแบบไหน คือให้ผู้เล่นมีส่วนร่วมตัดสินใจเลย โอเค เมื่อกี้เราพูดถึงสไตล์การเล่น Link Up ที่เน้นเกมรุกกันไปเยอะแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูสิ่งที่ตรงกันข้ามกันบ้าง นั่นก็คือเกมรับครับ ซึ่งใน patch นี้มีการปรับใหญ่เลย เพราะทีมพัฒนาเขาฟังเสียงของผู้เล่นนั่นเอง ตรงนี้สำคัญมากครับ ทีมพัฒนาเขายอมรับเองเลยว่า ที่ผ่านมาเนี่ยการจ่ายบอลทะลุช่อง มันเจาะแนวรับได้ง่ายเกินไปจริง ๆ เขาเลยปรับระบบเกมรับใหม่หมด เพื่อให้มันสมจริงมากขึ้น นี่แหละครับคือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าเขาใส่ใจ feedback จากเราจริง ๆ แล้วเขาปรับอะไรบ้างล่ะ หลักๆ เลยมี 3 ข้อครับ 1 คือ เขาลดความต่างของความเร็วลง เพื่อให้กองหลังช้าๆ พอจะตามกองหน้าจรวดทางเรียบได้ทันบ้าง 2 คือ ลดผลของความเหนื่อยที่ทำให้อัตราเร่งตกในช่วงครึ่งหลัง และ 3 อันนี้เด็ดเลย คือค่าพลังการรับรู้ในเกมรับ หรือ defensive awareness เนี่ย จะไปเพิ่มอัตราเร่งให้กองหลังโดยตรงเลย ทีนี้กองหน้าเร็วๆ หรือตัวสำรองสดๆ ก็จะเจาะยากขึ้นเยอะครับ ยังไม่พอครับ เสริมเกมรับให้โหดขึ้นมาอีกด้วยสกิลใหม่ของผู้รักษาประตูที่ชื่อว่า GK คำรามปลุกใจ เงื่อนไขก็คือ ทีมเราต้องนำอยู่ตอนจบครึ่งแรก พอเริ่มครึ่งหลังปุ๊บ สกิลจะทำงานเลย ผลของมันคือ buff ความแข็งแกร่งทางร่างกายให้กองหลังทั้งแผง โอ้โห คิดภาพโอลิเวอร์คาห์นคนใหม่ ตะโกนปลุกใจเพื่อนร่วมทีมสิครับ เอาล่ะ นอกจากเรื่อง gameplay ในสนามแล้ว อัปเดตนี้ยังมีเครื่องมือใหม่ๆ มาช่วยให้เราพัฒนาฝีมือการเล่นของตัวเองได้อีกด้วยนะ ฟีเจอร์นี้ดีมากเลยครับ เรียกว่าวิเคราะห์สไตล์การเล่น มันจะเอาข้อมูล 10 แมตช์ล่าสุดที่เราเล่น PVP มาให้ดูเลย อย่างในภาพนี้ก็จะเห็นเลยว่าเปอร์เซ็นต์การครองบอลอยู่ที่ 62%ในขณะที่ค่าเฉลี่ยของผู้เล่นเก่งๆ ระดับ Division 1 ถึง 4 เขาอยู่ที่ 55%แบบนี้เราก็จะรู้ได้เลยว่าสไตล์ของเราเป็นยังไง หรือมีตรงไหนที่ต่างจากคนอื่น จะได้เอาไปปรับปรุงได้ถูกจุดครับ ใครที่เคยใช้ระบบควบคุมโดย AI ต้องฟังทางนี้เลยครับ ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นควบคุมอัตโนมัติ แล้วก็ปรับปรุงให้ดีขึ้นด้วยนะ คือเราสามารถปล่อยให้ AI ช่วยควบคุมในจังหวะยากๆ แล้วพอถึงจังหวะสำคัญสำคัญเราก็กลับมาควบคุมเองได้เลย มันจะสลับไปมาได้แบบ dynamic มากขึ้นครับ แล้วก็ยังมีของใหม่อีกเพียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น booster แบบใหม่ๆ อีก 12 ชนิด มีคำแนะนำจากนักเตะหรือผู้จัดการทีมขึ้นมาให้เห็นแบบเรียลไทม์ระหว่างเล่นเลยนะ แล้วก็ถ้าเรายิงประตูแบบสุดสวยได้ ก็จะมีท่าดีใจพิเศษแบบใหม่ให้ใช้ด้วย จบเกมก็มีบทวิเคราะห์พร้อมวิดีโอให้ดูอีก โอ้โห จัดเต็มจริง ๆ มาถึงเรื่องสุดท้ายแต่รับรองว่าไม่ท้ายสุดในใจใครหลาย ๆ คนแน่นอนครับ นั่นก็คือเรื่องคุณภาพการเชื่อมต่อออนไลน์ หรือเรื่อง lag เรื่องหน่วงนั่นเอง ข่าวดีข้อแรกเลยก็คือ ทีมพัฒนากำลังขยายจำนวนเซิร์ฟเวอร์ไปทั่วโลกครับ เพื่อให้คุณภาพการเล่นออนไลน์ของแต่ละภูมิภาคดีขึ้นนั่นเอง และนี่คือคำยืนยันจากทีมพัฒนาโดยตรงเลยนะ เขาบอกว่าจากการวิเคราะห์เนี่ย การอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ไปเมื่อวันที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมา มันช่วยลดอาการ delay ระหว่างที่เรากดปุ่มกับการตอบสนองในเกมได้จริง แถมยังลดอาการกระตุกเป็นช่วงๆได้ด้วย ใครที่รู้สึกว่าเกมลื่นขึ้นก็น่าจะมาจากตรงนี้แหละครับ แล้วเรื่องนี้ยังไม่จบแค่นี้นะครับ เขายังคงทำงานกันต่อเพื่อแก้ปัญหาจอค้างหรืออาการที่ภาพมันเร่งความเร็วเอง ทีมงานถึงขนาดลงพื้นที่ไปทดสอบกันจริง ๆ เลยในหลายประเทศ ทั้งบราซิล ตุรกี อินเดีย แล้วก็ประเทศไทยของเราด้วย แล้วเร็วๆนี้จะมีแบบสำรวจในเกมมาให้เราช่วยกันให้feedback โดยตรงอีกด้วยครับ ซึ่งทั้งหมดที่ทำมาเนี่ย มันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ที่แบบสำรวจกำลังจะเข้ามาถามเราทุกคนนั่นแหละครับว่า หลังจากการอัปเดตทั้งหมดนี้แล้ว การเชื่อมต่อของแต่ละคนเป็นอย่างไรกันบ้าง ดีขึ้นจริงไหม อันนี้แหละครับ คือสิ่งที่น่าติดตามที่สุดว่าผลลัพธ์สุดท้ายจะออกมาเป็นยังไง